สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget ก็จะพามารีวิวเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นะครับ หรือว่ารุ่น Fan Edition นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากมันหายไปหลายปีทีเดียวนะครับ Samsung ก็กลับมาเอาสิ่งที่คนใช้เนี่ยชื่นชอบมาอยู่ในรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ปรับราคาลงมาด้วยเพื่อที่จะมาแข่งขันในตลาดราคาประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยได้เอามาทดลองใช้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมั่ง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนว่าเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ตัวนี้เนี่ยมันมีสเปคยังไงแล้วก็มันแตกต่างจาก Galaxy S ยี่สิบสาม ที่เป็น เอส ยี่สิบสาม ธรรมดานะครับ แตกต่างกันตรงไหนมั่งนะครับ เริ่มต้นจากที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่า เอส ยี่สิบสาม เล็กน้อยครับ ส่วนน้ำหนักก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัม หนักกว่ารุ่นพี่ที่ สี่สิบเอ็ด กรัมนะครับ หน้าจอให้มา หกจุดสี่ นิ้ว refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ได้ เอช ดี อาร์ เท็น plus เหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยรองรับ ไอ พี หกสิบแปด ก็คือกันน้ำกันฝุ่นเหมือนกันนะครับ ด้านประสิทธิภาพตัวเครื่องเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องชิปเซ็ตนะครับ สำหรับเจ้า Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยทาง Samsung เนี่ยเขาเลือกใช้ Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับผม ก็ความเร็วของมันก็จะเทียบกับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ ขณะที่รุ่นพี่เนี่ยเขาได้ใช้ Snapdragon แปด Gen สอง ส่วน แรม เนี่ยก็ให้มา แปด กิกะไบต์ เหมือนกันนะครับ ด้านกล้องหลังนะครับสเปคก็จะต่างกันเล็กน้อยครับ แต่ว่าถ้าถามว่าดูออกไหมเนี่ยก็ดูไม่ออกหรอกครับว่าสเปคกล้องเนี่ยมันต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าภาพออกมาเนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับ สำหรับเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยให้กล้องหลักมา ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง tele แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ก็เทียบเท่าระยะ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ได้มุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา สำหรับกล้องหลังเนี่ยถ่ายวิดีโอได้สูงสุด แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบ ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสี่ ได้มุมกว้าง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม ด้านแบตเตอรี่นะครับ เจ้า Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยก็ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ สำหรับรุ่นพี่เนี่ยเขาได้มาแค่ สามพันเก้าร้อย ก็เข้าใจได้ว่าที่มันแตกต่างกันนะก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยใหญ่กว่า ก็เลยใส่แบตเตอรี่มาได้มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องชาร์จไวเนี่ยก็ได้เท่ากันที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับสำหรับการชาร์จแบบมีสาย เรามาดูเรื่องการใช้งานกันดีกว่าครับ คนที่กำลังตัดสินใจเนี่ยก็จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าประสิทธิภาพของมันทั้งการถ่ายรูปความเร็วตัวเครื่องการเล่นเกมเนี่ยมันประสิทธิภาพมันดีไหมนะครับ เดี๋ยวมาที่อันแรกก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องของความเร็วของตัวเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดแอป แล้วก็เปิดเปิดปิดปิดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีอาการหน่วงบ้างไหมหรือว่ามีอาการแหลกๆอะไรหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องการถ่ายภาพกันต่อครับ ทั้งการถ่ายวิว ถ่ายคน แล้วก็ถ่ายวิดีโอรอบนี้ผมได้ทดสอบมาพอสมควรครับ ต้องบอกเลยว่าภาพของมันเนี่ยออกมาดีนะครับ สีสันดี ดูได้จากสีท้องฟ้าตอนเย็นๆเลยครับ ส่วนสีสันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสดตามสไตล์ Samsung อยู่แล้วครับ ลองดูภาพจากเวทีคอนเสิร์ตก็ได้ ส่วนการซูมเนี่ยไกลสุดได้ที่ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับ ซูมไปบนเวทีก็เห็นเดอะทอยแบบพอได้อยู่ครับผมถ่ายอาหารเป็นยังไงมั่ง ก็บอกได้คำเดียวว่าดูน่ากินครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบโทนสีของ Samsung เวลาถ่ายอาหารอยู่แล้วในระดับหนึ่งเลยครับ และรุ่นนี้ก็ต้องถือว่ามันทำออกมาได้ดีเหมือนเดิม มาดูรูปถ่ายในอาคารกันบ้างครับ รอบนี้ผมไปถ่ายที่โมกาซึ่งก็พอดีกับที่ Samsung เนี่ยได้จัดนิทรรศการ ก็มันเป็นนิทรรศการจากศิลปิน digital art เนี่ยที่จะแสดงผ่านจอของ Samsung นะครับ มาต่อกันที่การเบลอฉากหลังกันบ้างครับ ก็ลองดูครับ ถือว่ารูปเนี่ยมันตัดขอบได้ดูเนียน แล้วก็ละลายพื้นหลังได้โอเคเลยนะครับ ส่วน bokeh ที่ให้มาสำหรับรุ่นเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมๆนะครับสุดท้ายมาดูภาพเซลฟี่กันบ้างครับ จะถ่ายกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยภาพก็ถือว่าคมชัดมากๆครับ มาต่อกันที่วิดีโอกันบ้างครับ ก็รอบนี้ผมก็ลองถ่ายที่นิทรรศการ Algorithmic Organism เนี่ยแหละครับผม ก็ลองมาดูคลิปที่ผมทำนะครับ ทั้งภาพทั้งเสียง แล้วก็ตัดสินใจกันเองนะครับว่ามันดีไหม
ก็นี่นะครับ เราจะพามาดูนิทรรศการนะครับ Samsung นะครับนี่ก็ข้างในน่าจะมืดนิดหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่าเราได้ทดสอบการใช้งาน กล้องวิดีโอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ไปในตัวด้วยนะฮะ ว่าการถ่ายวิดีโอในที่มืดที่แสงน้อยเนี่ยมีความคมชัดขนาดไหนเราก็ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อไมค์แต่ว่าพูดเข้าไปเลยนะครับ ก็ ต้องมาลองดูว่าเสียงที่ เข้าไปใน เนี้ย เนี่ยฮะนี่เป็นกระจกนะฮะซึ่งแบบ แสดงผลแบบ Infinity อ่ะเดี๋ยวเรา ก็จะไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคิวของสื่อมวลชน นะครับ ที่แบบว่ามาต่อคิวรอเข้าชมก็เขาจำกัดให้ ห้องละสิบคนนะครับ ก็เลยต้องรอคิวนิดนึง อ่านี่เราเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ห้องนี้ ไม่แปลกใจเลยครับที่ว่ารอคิวนานมาก นะ เพราะว่าเราต้องค่อยๆดูทีละภาพนะฮะแต่ละภาพมันก็จะมี มีการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ อยากให้ลองมาดูครับมัน สวยงามจริงๆ
จบการทดสอบกล้องทางภาพนิ่งกับวิดีโอไปแล้วนะครับ ลองมาดูการเล่นเกมกันบ้างดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเล่นเกมได้ดีขนาดไหน รอบนี้เนี่ยผมก็ทดสอบ สอง เกมนะครับ ก็คือ อาร์ โอ วี แล้วก็กระโดดไปที่ Genshin Impact สายเกมที่สนใจกำลังซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเอาเจ้าตัวนี้ไปเล่นเกมดีไหมนะครับ ลองมาดูคลิปกันเลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสเปคที่เขาให้มาเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพการทำงานที่ได้ไป ถ้าถามผมเนี่ยส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟน ราคา สองหมื่น ต้นๆเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎแสงโงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ